ยินดีต้อนรับสู่ Auto Trend แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีการทหารที่น่าติดตามที่สุด เรานำเสนอข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีใหม่ๆ และความเคลื่อนไหวในวงการยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบความล้ำหน้าของเทคโนโลยีทั้งในภาคพลเรือนและทหาร อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีของไทยที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยฝีมือคนไทยเอง ซึ่งก็คือ TDA-25 Narai Missile รุ่นล่าสุดปี 2025 ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย และยังมีการอัปเกรดหลายด้านจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านของระยะยิงความแม่นยำและระบบนำวิถี TDA-25 นารายหรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า นาราย เป็นระบบขีปนาวุธนำวิถีที่ได้รับการพัฒนาโดยไทย Defense Industry หรือ TDA ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เน้นการพัฒนาอาวุธโดยเฉพาะสำหรับกองทัพไทย โครงการนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปี 2020 และมีการเปิดตัวรุ่นต้นแบบในช่วงปี 2022 ก่อนที่จะมีการทดสอบภาคสนามและพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงเวอร์ชั่นที่พร้อมใช้งานจริงในปี 2025 นี้ ขีปนาวุธ TDA-25 นารายรุ่นใหม่ในปี 2025 ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านเริ่มจากระบบนำวิถีแบบผสมผสานโดยใช้ทั้ง GPS INS Inertial Navigation System และ Imaging Infrared Seeker ทำให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง ด้วยขนาดความยาวประมาณ 3.1 เมตร และน้ำหนักประมาณ 210 กิโลกรัม สามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถยิงเคลื่อนที่และแท่นยิงประจำที่ ทำให้สามารถนำไปใช้ในภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือเป้าหมายที่เคลื่อนที่ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ NaraiMissile คือระยะยิงที่สามารถทำได้ใกล้ถึง 180 กิโลเมตร และมีความเร็วในการบินสูงสุดที่แมค 0.9 หรือประมาณ 1,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากสำหรับขีปนาวุธพื้นสู่พื้นในระดับ tactical ในเรื่องของหัวรบขีปนาวุธนารายติดตั้งหัวรบระเบิดแรงสูง High Explosive Fragmentation Warhead ขนาด 75 กิโลกรัม ซึ่งสามารถทำลายล้างเป้าหมายขนาดกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถปรับแต่งให้ใช้หัวรบชนิดพิเศษ เช่นเจาะเกราะหรือ Cluster Warhead ได้ตามลักษณะภารกิจ ระบบยิงของ TDA-25 นารายเป็นแบบ Modular Launcher ซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุก 8x8 และฐานยิงคงที่ระบบนี้รองรับการยิงได้ถึง 4 นัดต่อ 1 หน่วย และสามารถเตรียมยิงซ้ำได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที ซึ่งถือว่าเร็วและมีประสิทธิภาพมาก ในด้านความร่วมมือ TDA ยังได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิคจากพันธมิตรในเอเชียตะวันออกและยุโรปทำให้มีการผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูงในด้านการควบคุมและระบบซอฟต์แวร์เข้ามาด้วย เมื่อพูดถึงราคาณปี 2025 ขีปนาวุธ TDA-25 นาราย 1 ระบบยิงซึ่งรวมถึงรถยิงระบบควบคุมและขีปนาวุธ 8 ลูกมีราคาประมาณ 750 ล้านบาทไทยหรือคิดเป็นราวๆ 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐราคานี้ถือว่าไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับระบบขีปนาวุธนำวิถีจากต่างประเทศที่มีความสามารถใกล้เคียงกัน การที่ไทยสามารถพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีศักยภาพเช่นนี้ได้ด้วยตนเอง ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในด้านความมั่นคง และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติในระยะยาว อีกทั้งยังเปิดโอกาสในการส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ในอนาคตคาดว่า TDA จะพัฒนารุ่นต่อยอดของนารายที่มีระยะยิงไกลขึ้น และระบบนำวิถีที่ใช้ AI เพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์สนามรบแบบเรียลไทม์ซึ่งจะทำให้ระบบนี้ยิ่งทรงพลังมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่ติดตามความเคลื่อนไหวด้านเทคโนโลยีการทหารและอยากรู้ว่าอนาคตของระบบป้องกันประเทศไทยจะก้าวไปในทิศทางใด อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ เราจะมีอัปเดตเกี่ยวกับ TDA และระบบอาวุธใหม่ๆจากทั่วโลกมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ